สวัสดีนะคะ นี่ก็คือมะเขือพวงเนาะ ถึงบ้านแล้ว นี่ก็หน่อไม้ขนุน สายบัวข่า ฝรั่ง แล้วก็เขาเรียกอะไรอันเนี้ย หมักเดท in เขา call หมักเดท in English but I don't know make sure in Thai what do they call. นี่ก็ใบสักคูเนาะ ใบสักคู มียอดเอ่อตำลึง แล้วก็อันนี้ก็ใบขี้เหล็ก อันนี้ก็เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้สะเม็กหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ คนลาวเขาเรียกไข่สะเม็ก ใบยานางมะพร้าว เอามามะพร้าวมา จะเอามาทำขนมเนาะ ก็มีเงาะ มีใบมะม่วง แล้วก็อันนี้ก็ ใบขี้เหล็กเนาะ นี่ย่าบอกให้เอามาให้นี่ใบมะละกอ ไม่รู้เขาจะมาทำอะไรเนาะ นี่ก็เยอะเลย มีมามาทั้งตลาดเลย มามาทั้งตลาดเลย ถึงบ้านแล้วเนาะ ปลอดภัย ขอบคุณคุณสามีเนาะ